วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ความเข้าใจที่ตรงต่อสัจจะ การรู้เห็นที่ชัดเจนไม่เลือนลาง ย่อมไม่ถูกกิเลส ของมายาฉุดดึงให้ซัดสาย ไปทางอื่นเสีย ที่นอกเหนือจิต จนไม่อาจทำให้ความเข้าใจ อยู่เหนือวิถีของโลกมายาได้ ต่อเมื่อเราเข้าใจอย่างชัดแจ้ง จนสิ้นสงสัย มันก็เป็นเช่นนั้นเอง สรรพสิ่งหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองทั้งนั้น นี่ ก็เป็นเรื่องของความคิดความเห็นของฉัน ถ้าไม่รู้ ไม่คิด ก็ไม่เข้าใจอย่างนี้ และนี่ก็เป็นความรู้ ที่มนุษย์ทั้งหลาย ต้องใช้เพื่อดำรงตนอยู่อย่างไม่ประมาท ต่อความตาย เมื่อที่มาและที่ไป มันไม่เคยเป็นอย่างที่คิด แบบยึดมั่นในของคู่คู่ จึงอาจเป็นม่านหมอก หรือภาพลวงตา ไปตามความคิดนั้นๆตามที่ยึดถืออยู่ ซึ่งตัวฉันเอง ถ้าไม่เท่าทันต่อมายา ที่ยืมมาใช้ และไม่เข้าใจต่อธรรมชาติเดิมแท้ ที่ว่างเปล่า เงียบกริบ อย่างชนิดที่ว่าตรงๆจะจะ อยู่ทุกขณะ ก็ย่อมอาจหลงต่อคำ หลงต่อความหมาย ที่ปรุงแต่งขึ้น โดยถูกฉาบทาด้วยกิเลส จนอาจพาซัดสาย ออกนอกเส้นทางที่ไร้ทางได้ นี่แหละ คือการสื่อสาร ส่งต่อองค์ความรู้ ในการระแวดระวังภัยของสังสารวัฏ ถึงแม้จะยังแสดงพลาดต่อสัจจะ เมื่อท่านเข้าใจได้อยู่ก็ตาม เพื่ออยู่ให้เท่าทันต่อการอยู่บนโลกสมมุติใบนี้ วันนี้ ตัวฉันเองจึงต้องขยันหมั่นเพียร รู้เห็นจิตใจของฉันเอาไว้ นี่ ก็ได้อาศัย มายาที่หยิบยืมมาปรุงใช้ชั่วคราว เกื้อกูลปัญญากันไปตามเหตุ ที่สมมุติ นี่แหละเนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี